สามถัง
ออกซีสามถังเกือบสิบ่รอด ตายคักแล้วจนได้ถอดชะโลม
เกือบสิบ่รอด เอ้า
ขะน้อยขะน้อยจนได้อันถิ่มให้ย่าเอ้าว่ะค่อยบ่เอาดอกมันตายแล้วว่ะ
คือว่าแนวนั้น โอ้
มันตายจนตาค้างแล้วนะ
โดย สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนนะพี่น้องเด้อพอๆกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมารู้จักกับอีกเคสหนึ่งหรือว่าหนึ่งครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะซึ่งว่าเพิ่นมีลูกเป็นพิกงพิการก็แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ฮู้ว่าเป็นมาแต่กำเนิดบ่หรือว่าจั่งใดหรือว่าสิเป็นมาแบบอ่าเป็นนำกรรมพันธุ์ได้บ่หรือว่าจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านอ่านานกเขียนพี่น้องเอ้ยหรือว่าต่อๆกันสมพัฒน์วิไลนี่แหละเนาะอืมเป็นครั้งแรกที่เราเข้ามานี่เมื่อก่อนก็คือแบบเฮาก็เคยเข้ามาอยู่แถวนี้แต่ว่าคือบ่มีแบบอืมผู้ใดบอกผู้ใดเว้าให้ฟังหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะตอนนี้ก็มาฮอดมาถึงอ่าบ่อนอยู่บ่อนเซาเนาะหรือว่าเรือนซานลานแป้นของน้องแล้วเนาะจังไปเว้าแล้วก็ไปสอบถามเอ่อถึงเรื่องราวความเป็นมานำกันพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสาเหตุที่น้องเป็นแบบนี้เป็นหยังเป็นหยังจึงเป็นแบบนี้หั้นนะเนาะอืมไปะพี่น้องเอ้ยผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเนาะสำหรับเคสนี้ก็ดีเป็นแบบสะพานบุญแหละพี่น้องเอ้ยสำหรับเคสนี้เนาะมาเป็นสะพานบุญส่วนว่าสะพานหักก็ยังเป็นคือเก่าหั้นแหละออกจากสะพานบุญก็สิไปเป็นสะพานหักเฮือนตั้งเสาสามปีเลยว่าซั่นสามปีเลยหากะหากะดำเนินการต่อปีนี้
โดย
อืมนี่แหละอยู่นี่พี่น้องเอ้ยมีรถเข็นอีกรถเข็นนี่เอามาแต่ไสนี่
อ้าวพี่น้องเพิ่นนั่นแบบว่าเอฟซี
หึ อืมอ้าวโดยสบายดีสบายดี
สบายด
สบาย
ี
สบายดีของครับ
สบายดี
สบาย
ภาพ
บักฮัมแมนเด้เนาะชื่อแมน
โดยโดย
อายุจักปีแหละฮัมแมน
สิบปี
น้องแมนโอ้สิบปี
โดย
โอ้สิบปีพี่น้องผู้เอื้อยเด้ซะ
สิบเอ็ดปี
เอ้า
เจ็ดปี
คือลื่นกันนำปีหนึ่งท้ายปีหัวปีบ่นี่ลูกเจ้านี่
ถ้าโดยโดยบอกเพิ่นหน่อย
ตายไปหัวปี
อืมเรียนอยู่ห้องได้ไรนาง
ออกแล้ว ฮอด ป. ห้าแล้วออกแล้ว
เอาบ่ได้ไปเรียนต่อบ่
โดย บ่มีทุนเรียนก็เลยบ่ได้ไปเรียน
อ๋อออกแล้วแม่น่ะชื่อว่าจั่งใดเนาะโทษเด้อสิถาม
แม่ผู้ทอน
อ๋อเอื้อยภูธรเนาะ
โดย
เจ้าน่ะมีลูกจักคนเอื้อย
สาม
สามคน
โดยโดย
อีกผู้หนึ่งได้ไปทางใด
ผู้หนึ่งไปไทย
ไปไทยหาก็ไปได้หว่างเดือนนี้นะผู้หนึ่งน่ะ
อื
ทันไปบ่ทันพอเดือนซ้ำ
ม ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
หญิง
อ๋อจักปีแล้วผู้ไปไทยน่ะ
สิบเจ็ด
โอ
เจ็ดปีแล้ว
้ลูกสาว
ลูกสาว
ลูกสาวไปทำงานแล้วไอ้ น้องแมนนี่เนาะที่ว่าเป็นแบบนี้นะเป็นมาแต่เกิดพู้นบ่
เพิ่นนั่นได้สิบเดือนแล้วเพิ่นเป็นปอดขึ้น ไปซักยาแล้วช็อกเลย
อื
เพิ่นน่ะ
ม
ไปนอนโรงหมอห้าคืน ใส่ออกซิเบิดสามถัง โอ้ย นอนโรงหมอการเกือบสิบ่รอดแล้ว
ไปนอนโรงหมออยู่ไส
อยู่โรงหมอเมือง
อ๋อโรงหมอเมืองเรานี่บ่
โดย
อ๋อเบิดออกซิสามถัง
ออกซิสามถังเกือบสิบ่รอด ตายคักแล้วจนได้ถอดชะโลม
เกือบสิบ่รอด เอ้า
ขะน้อยขะน้อยจนได้อันถิ่มให้ย่าเอ้าว่ะข้อยบ่เอาดอกมันตายแล้วว่ะ
คือว่าแนวนั้น โอ้
มันตายจนตาค้างแล้วนะ
โดย
แล้วล่ะถิ่มให้ย่าละม่านคืนมาบาดนี้นะม่านขึ้นมาแล้วบ่ไปบ่มาที่ใดละเอาขึ้นห้องหมอกุ้ม
อื
ไปห้องหมอกุ้มก็ยังบ่เซายังบาดแล้วล่ะเป็นบิดบาดนี้บิดกระโตคดคบลิ้นตัวเองก็ขาด
ม คบลิ้นขาด
โดยปลายลิ้นนะขาด
ปลายลิ้นขาดหากเว้าได้บ่
เว้าได้
เลือดบ่ออกบ่ได้เว้าบ่ปลายลิ้นขาด
ออกไปแล้ว มือนี่ก็จนได้พื้นมือนี่ตะกี้กำกำสิเว้าได้พื้นออกตะกี้นั่นมือเพิ่นนะ
โดยโดยเดี๋ยวนี้ไข้แน่แหละเนาะปกติบ่มือนี่
โดยไข้แน่แล้ว
อื
เพิ่นกินยาเส้นโกนยาเปลือกมังคุดเด้สองขวด
ม
กินแต่เพิ่นเป็นทำอิฐเพิ่นก็เลยพอคานได้ ไปคานไปไปทางใดก็ได้ เพิ่นก็เว้าได้อยู่
อื ม <coughs>
เว้าได้อยู่เพิ่นก็
เด็กน้อยสิบปีเนาะ
โดย
หากกินข้าวกินน้ำก็แซ่บปกติหั้นแหละเนาะ
โดยแซ่บอยู่กินข้าวก็ได้กิน
แม่นแม่น
โดยใช่ไหมลูก
โดย
อยากย่างได้อยู่บ่หำ
อย่า อมไหม
โดย
อืมอันนี้ก็เวลาไปหั้นไปนี่ก็มีแต่เอื้อยนี่บ่เข็นใส่รถเข็นไป
โดย
อ๋อเวลาอยากไปลิ้นนำหมู่เนาะไปเบิ่งหมู่ลิ้นว่าซั่นซะ
เอื้อย โดยโดย โดย อย่าอมอายเพิ่นแน่เอาไว้ก่อน
ยังอยากเล่นหมากปุ้งอยู่ <laughs> บ่ครับ
ใหญ่แล้วยังอยากลิ้นมักปุ้งอยู่
<laughs> เออ
พูนเบิ่งกล้องน้ำเพิ่นพูน
เออเลียวเบิ่งกล้องบ่ครับเลียวเบิ่งกล้อง
อืม
อืม
เพิ่นก็เลยค้านไปอยากไปทางใดคนใหญ่ละเนาะ
แม่นๆๆหากเว้าพื้นว่าอ่าโรงร่ำโรงเรียนคือสิบ่เว้าถึงเลยเนาะคือสิบ่ได้ไปนำหมู่ดอก
โดย บ่ได้ไป
โอ้
ไปก็มันย่างบ่ได้ไปบ่เป็นแล้วไป
และปัวในใดรักษาในใดที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาก็อันกินยาเส้นโกนก็เบิดสองขวดแล้วก็
โดยถึงปัจจุบันนี่บ่
โดยอันกินแต่เพิ่นยังน้อยแล้วบ่ได้กินเลยบ่มีเงินมีคำเด้
อืม อ่าอาการแบบน้องนี่แพทย์หมอเพิ่นบอกอยู่บ่ว่าน้องเป็นหยังเป็นแบบใด
เพิ่นก็บ่ได้เว้าเพิ่นก็
สิรักษาวิธีใดเพิ่นแนะนำอยู่บ่
ว่า เพิ่นบ่ได้แนะนำแต่ว่าเพิ่นปัวบ่ได้
อืม
มันเป็นน้ำเส้นน้ำเอ็นเพิ่นสิว่าสิละ
เป็นน้ำเส้นยืนได้อยู่บ่หำ
บอกเพิ่นแม่ลูกจับห้าวนั่น
ยืนได้อยู่บ่
ห้าจืน
จับห้าวยืนได้อยู่
โอ้จำเฮายืนแสดงว่าคันเฮ็ดฮาวให้ยืนแล้วก็ย่างนี่สิได้อยู่บ่คอยย่างลบไปลบมานี่นะ
อาจจะพอได้อยู่ย่างลงไปลงมาแต่ว่าเพิ่นนั้นค้านย่างเพิ่นบ่อยากอันใส่เหือใส่แฮง
แบบให้ อ๋อ
บ่อยากช่วยตัวเองว่าซั่นซะ
พยายามเด้อหำเด้อช่วยเจ้าของ
โดยแม่ลูกเบิ่งกล้องเด้อ
เฮาจั่งสิย่างได้ให้เส้นเอ็นมันยืดเพราะว่ากรณีที่ว่าน้องเป็นแบบนี้คือทางฝั่งไทยก็ต้องว่ามีแต่แบบเขาเรียกว่าอ่าอิหยังพี่น้องเขาเอิ้นแนวใดเราก็เว้าบ่ถูกแบบว่าออกกำลังกายและช่วยเหลือเจ้าของหั้นนะสิว่านวดว่าหยังแหน่หั้นแหละแต่ว่าตีนน้องนี่บ่ได้จังบ่บ่ได้งอบ่ได้หยังบ่
ให้เพิ่นเบิ่ง
งอแหละ
เหยียดเบิ่งดู
งอ
เนาะ
ปกติลางเทื่อนี่ปีนขึ้นจังซี่ตีนเพิ่น
อื ม โดยๆๆหากเจ็บบ่หามเจ็บแรงบ่
บอกเพิ่นแม่ลูก
ได้เจ็บ
บ่เจ็บเลยอ๋อแบบมันจังเนาะ
โดย
มันมันเป็นมันมันชาเลยนะ
โดยโดย
มันด้านมันชาเลยมันบ่รู้สึกเจ็บบ่
ด้านละหัวเข้าก็ด้านคานไปคนใหญ่ละเนาะมันอยากไปลิ้นน้ำหมู่แล้ว
โดยแต่สิบเดือนซะบ่จะเว้านะ
โดยได้สิบเดือนละไข้ปอดขึ้นปอดขึ้นแล้วเอาไปซักยา
อ๋อแล้วเอาไปโรงหมอ
เอาไปซักยาแพทย์บ้านเด้
โดย
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เสียแล้ว
โอ้เอาไปซักยาในบ้าน
แพทย์บ้านนะก็ โดยซักแล้วซอกเลยซอกแล้วซอกแล้วหันใจหืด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 เป็นเลย
ฮ้วยเพิ่นไปซักยาไปสั่งให้น้องจะไปซอก
สักว่ายาดีปอดแล้ว
อ๋อ
ชาวบ้านหมู่ไปซักก็ดีนะตัวเองไปซักเลย
มันเกินขนาดบ่หรือว่าจั่งใดหรือมัน
ไปซักแล้วซอกเลย
บัดลูกเจ้าของไปซักบัดซอก
ซอกซอกแล้วเลยเอาไปห้องหมอไปห้องหมอได้ไปใส่ออกซิเบิดสามถังจังไค
ตอนนั้นเด็กน้อยก็หาก็สิบเดือนเนาะว่าซั่นซะคือน้องนี่ก็ดี
โดย
อืม
หาก็สิบเดือนโอ้ยมันกำลังเฮียนปากเฮียนย่างจับลูก
โดยพ่อแม่ตอนน่ะเห็นอาการลูกตอนนั้นบ่จักหลายเลยเนาะ
บ่จักลาย
ตกมกตกใจพู้นแหละใจขว่ำใจหายพู้นแหละ
ตกใจ มีแต่ว่าไปหาหมอ ไปหาหมอไปนอนห้องหมอห้าคืนกะเพิ่นก็บ่จักแนวเว้าเพิ่นแทงเอาเลือดก็บ่ได้เฮ็ดได้ดุ้นคือดุ้นหมอนนี่
มีแต่บอกเพิ่นว่าซักยาแล้วมันช็อกเนาะ
โดย
อ๋อ แล้วไปใส่ออกซิเบิดสามถังแล้วหลังจาก
เพิ่นหันใจพืชเด้ก็สิใช้ออกซี
โดยและและหายปกติอยู่จักมื้อบัดนี้อยู่เซโนน่ะจั่งมาบ้าน
ห้ามื้อ
อ๋อ แล้วกลับมาบ้าน
กลับมาบ้าน มาซื่อๆเพิ่นเอาบ่ได้เพิ่นบ่จักแนวปัวเพิ่นเว้า มาบ้านมาแล้ว เป็น สักเป็นจังแล้วบาดนี้
แต่ยังน้อยๆหั้นใด
โดย
อ๋อ
แต่ออกมาแต่ห้องหมอ
โดย หลังจากที่ออกแต่โรงหมอเนาะกลับมาเรือนว่าซั่นซะ
โดย โดยโดย
แล้วก็มีอาการแปลกๆมาเลย
โดยเป็นสักเป็นดิ้นแล้วก็มือก็กำ กำแล้วลิ้นคบลิ้นคบปากตัวเองแล้วบาดคบซบแล้วบาด
โอ้
ชื่อยาเช่นโกนนั่นนั้นมาให้กิน
สงสัยเป็นนำ อ่า หมอ
ยาเส้นโกนแล้วมันปกติว่า ทำอิฐมันก็ซี่มือขึ้นซี่นิ้วเดียว มันกำเด้ ซี่แล้วก็ กินยาเบิดสองขวดแล้วพื้นได้
โดยโดยตอนนี้น่ะกินยาหยังอยู่บ่
บ่ได้กินยาหยังเลย
มีแต่อยู่ไปแบบ
อยู่ไปธรรมชาติ
ธรรมชาติเรา
โดยโดย
อยู่ไปตามมัน อ่า ชะตากรรมหรือว่าตามมีตามเกิดเนาะ
ตามมีตามเกิด
อยู่ไปตามอัตภาพนั่นแหละพี่น้องเอ้ยคือเพิ่นเว้าหั้นแหละ
โดย
คือบ่จักว่า อ่า สิช่วยน้องแบบใดแล้ว
โดย
สิเฮ็ดแนวใดจั่งสิกลับมาเดินได้อีกหั้นนะ
ถามหมอเพิ่นว่าหมอตำหยอกตำแยหมอเพิ่นมาลงว่าเพิ่นมาใช้กรรมว่ะ เพิ่นมาใช้กรรมเพิ่นบอกบ่พังว่าเพิ่นดื้อแล้วเพิ่นนั่นตีแข้งตีขาไว้
โอ้
ว่าสิว่าอั่นสิละ
โดยเฮ็ดแนวใดล่ะสิปลดสิสิปลดกรรมได้
เพิ่นเว้าว่าเกิดมาใช้กรรมเพิ่นก็เว้าสิละ
อ๋อ
ก็บ่จักแนวปัวเลยชุมขน้อยก็ได้
มีแนวไหนอีกเนาะ เกิดมาใช้กรรมว่าซั่น
เกิดมาใช้กรรม เพิ่นเป็นคนดื้อเพิ่นเว้าว่ะ
แต่
แม่เพิ่นแต่กี้ว่าเพิ่นฮักแข้งฮักขาไว้เพิ่นอยากลงมา
อ๋อ โดยแต่กี้แต่ชาติก่อน
โดยโดยโดย
เว้าไปแนวนั้นเนาะบาดนี้
โดย
อืม ผู้เอื้อยเด้ซะอยากเข้าอยู่บ่โรงเรียนก็ดิ
อยากเข้าหั้นแหล้ว หากเข้าแต่คันสิเข้าไปมันผัดบ่มีทุนเรียนเฮ็ดเพียงก็บ่ได้ รถรางก็บ่มีหั้นนะ เลยบ่ได้ไปเข้า
อ๋อ หมู่เด้ซะเข้าอยู่บ่หมู่
หมู่น่ะเข้า เข้าเบิดคุคนหมู่น่ะ
อืม หมู่เข้าเบิดคุคน บัดเอื้อยบัด
คันไปเข้าก็ไปไปมอปีนี้แล้วคันเข้าก็ได้
ออกมาเอาน้องเนาะเป็นหมู่น้อง โอ้ หม้อก็ไปไสนี่ดงมะแงวบ่
ดงมะแงว
ดงบักงิ้ว
อืม หม้อก็ไปดงมะแงว หากะสิบเอ็ดปีเนาะ น้องหยังเกาะชื่อหยังผู้หญิง
น้องน้ำโม น้องแตงโม
น้ำ แตงโม
โดย
อ๋อน้องแมนน้องโมเนาะเอาง่ายๆซะ
อืม
หากไปเล่นน้ำหมู่หมู่ก็เล่นน้ำอยู่บ่หำ เล่นน้ำเนาะ
ลิ้นให้ลูกบอกเพิ่นแน่
ถ้าว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะพี่น้องเนาะพอมี เอ่อช่องทางหรือว่าวิธีสิ เยียวยาหรือว่าบำบัดหรือว่ารักษาน้องนี่แหละ เนาะเฮ็ดแนวใดพี่น้องอันนี้มันจัง สิแบบว่ากลับมาแบบว่า อ่าสภาพ เดิมว่าซั่นซะเพราะว่า อ่าเท้าน้องหรือว่าตีนนี่บางทีมันก็บิดก็งอมันจังหั้นนะพี่น้องเอ้ย และ คือแม่เพิ่นเว้าหั้นแหละว่า น้องก็แบบว่า บ่ค่อยอยากช่วยเจ้าของแหน่หั้นนะ บ่ค่อยอยากสู้ว่าซั่นซะเอาง่ายๆซะ คือว่าแหละเด็กน้อยหั้นนะ เขาบ่คือผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บางทีบัดกัดฟันสู้กัดฟันใส่อันนี้นะบืนใส่ คันเฮ็ดห้าวเฮ็ดหยังให้ก็ ให้ย่าง หัดย่างหัดเดินหั้นนะ แบบว่า แบบพยุงเจ้าของเนาะพยายามแบบว่า ช่วยเหลือเจ้าของหั้นแหละมันก็สิแบบ อืมก็สิเฮ็ดให้น้องนี่สามารถเดินได้เนี่ยบ่ถึงว่าสิเป่งเปะปังปะมันก็ยังไคได้แบบ ก็ยังไคกว่าแบบเราเดินบ่ได้จักดี้เลยหั้นนะ
มันจะคานเพิ่นคานไปอย่างเดียว
อันนี้มีแต่คานบ่
โดย
คานก็ห้อยเข่าหั้นแหละเนาะ
เข้าลูนเบิดละมันกายยามลูนละมันด้านละ
คลานไปก็จนบ่รู้สึกเจ็บหยังเลย
ขึ้นเทิงเฮือนได้ไผอุ้มขึ้นอุ้มลง
แม่นี่แหละอุ้มขึ้นพ่อแม่
โอ้แม่เอื้อยได้อุ้มได้อยู่บ่เอื้อยน่ะ
คนช้ำกัน
เนาะ บ่เป็นตาได้จังเนาะพากันตกเฮือน
โดย
อื
คนช้ำกันลื่นกันคนละปี
ม
เดือนห้าเพิ่นเกิดเดือนห้าเดือนห้านี่ก็เต็มสิบเอ็ดปีละสิบปีปลายผู้นี้ก็เดือนหกก็สิบสองปี
อ๋อหากเจ้าก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
ได้เฮ็ดแต่ว่า
บ่ได้อึดข้าวอึดน้ำบ่
นา อึดอยู่นาบ่หลาย
นาบ่หลายอึด
สิบปลายไร่
กินสองสามเดือนก็เบิด
นาเฮ็ดก็ได้เจ็ดแปดศอก มันก็บ่มีหลาย
ฮ้วยมาได้น้อยแท้อีนางได้เจ็ดแปดสอบ
เยอะเฮ้ย นาไร่น้อยน้อย
มาสิคุ้มกินได้เจ็ดแปดสอบ
บ่กุ้มแหล้ว หาพ่อแม่หาเงินมาซื้อกินสองเดือน ซื้อเทื่อละเล็กละน้อย
แม่เด้สะไปหาหยังเฮ็ดหยังแต่ละมื้อ
คันมีผู้
หาเงินหาคำแนวใด
บ่ได้
คันมีผู้
แม่กับพ่อ
หาแล้วคันมีผู้รับจ้างในบ้านนี่ก็ไปรับจ้างทั่วไป
รับจ้างก็ ไป
ไปก็ยากผู้นี้ล่ะบ่อนมันยากว่าท่ายนักท่ายเบาหั้นแหละ
โดย
โจมเพิ่นไปบ่มีผู้ดูแลเพิ่น
แม่น
เว้าง่ายๆอัน
ห้อง เอาห้องน้ำห้องในเด้ซุมเจ้าไปใช้ในไส
ใช้ของพี่น้องคอเข้าของพี่น้อง
ขอข้าว
อ๋อ
บ่ได้มีห้องน้ำพื้นไผก็บ่ได้เข้าอันเน่งมาแต่น้ำเพิ่นน้ำพี่น้อง
อืมต่อมานำเพิ่น
น้ำพ่อแม่โดยโดย
อืมเพราะว่าเมื่อก่อนนี่เราเคยเข้ามาหาอั่นลุงคนหนึ่งที่ว่าเพิ่นตาบอดอยู่ในเถียงหั้นเด้
โดยลุงข้อยนี่แหละ
ลุงเจ้าบ่
โดยโดย
แต่ก็บ่ทันได้มีกำพงกำแพงแถวนี้ดอกอันนี้ก็คือสิหาก็เฮ็ด
โอ้ยเพิ่นหากะก่อพมเดือนเก้าเดือนสิบนี่
อ๋อ
เพิ่นหากะมาก่อ
อืมแม่น
โดยแม่ลูกเลี้ยวไปเบิ่งเพิ่นเบิ่งกล้องค่ะ
<laughs> มักเป่ามักปุ้งเนาะ
ใหญ่แล้วก็เฮ็ดนิสัยเด็กน้อยแบบแบบคันสิเว้าง่ายๆซะปัญญาอันอ่อนๆ
แม่นๆๆมันเป็นนำแบบอ่าความคิดเขานำหั้นแหละมันก็สิล่าช้าไปนำหั้นนะ
เออความคิด ความคิดช้าแบบสมองช้านะ
โดย
สมองบ่อยากทำงานปานใด
อื
เว้าง่ายๆเว้าดังแน่ก็บ่ได้ได้ท้าวแม่นนี่
ม เป็นหยัง
เพิ่นเครียดเพิ่นไห้โลดได้
เครียดเลยแม่นบ่
โดยโดย
อ๋อเป็นคนที่เครียดง่ายอีกบ่
โดย
แบบเอาง่ายๆเว้าดังหรือว่าตะคอกใส่แรงๆแนวนี้เนาะ
โดยโดย
เงาะไปเลยแหละเนาะ
โดยไห้แหล้วเพิ่น
อืมหากบ่ได้แบบบ่ได้ทำลายแบบข้าวของบ่ทันดึกแล้วดึกทันตีแล้วตีอิหยังแนวนี้นะ
บ่ เพิ่นก็ดึกอยู่ลิ้นอยู่เพิ่นลิ้นตามภาษาเพิ่น
บ่แล้วเวลาร้ายนะเวลาเครียดน่ะ
เวลาไห้นะเพิ่นบ่ได้ดึกดอก
โอ้เวลาแบบว่าเครียดพ่อแม่หรือว่าเอื้อยเว้าให้หั้นนะแล้วแบบว่าบ่พอใจหั้นนะร้ายแรงแล้วดึก
บ่บ่
สิ่งของแนวนี้นะ
บ่บ่บ่
อื
เพิ่นบ่ได้ดึกเพิ่นไห้ก็เพิ่นมีแต่เพิ่นไห้อย่างเดียวเพิ่นเครียดให้หมู่เด้
ม โดยแล้วมี YouTube เข้ามาหาหลายอยู่บ่นี่
โอ้ยเพิ่นมาสองเทื่อละเด้
โอ้ ไผแนะนำมาเนาะแต่กี้เนาะจังว่าบ่เพราะว่าข้อยเข้ามาตอนนั้นคือบ่มีผู้ใดเว้าให้ฟังหั้นนะว่าอืมมีน้องมันเอ่อเป็นเปี้ยเป็นรอยจั่งซั้นจั่งซี้หรือว่าซุมเจ้าหาก็มาอยู่นี่บ่
ถ้าข้อยก็มาอยู่เหิงแล้วแต่ก่อนอยู่บ้านสมสะอาด
เมื่อก่อนน่ะอยู่ไส อืม
แล้วนางอันนี้เกิดแล้วมาอยู่พี่ นางโมมาเกิดแล้วมาอยู่พี่บ้านย่าเด้ซะ
โอ้
มาอยู่
โดยย่าอยู่บ้านนี่บ่
บ้านย่า โดย มาอาศัยอยู่น้ำเพิ่นเฮ็ดนาน้ำเพิ่นเพิ่นปั่นนาให้พูดผัวละรถทงรถไถก็อาศัยรถเพิ่นไถนาก็ได้
ตอนนี้ได
โดย
อ๋อเอาง่ายๆซะแบบยังยืมหมู่ยังหยิบยืมหมู่เนาะ
โดยโดยโดย
หายใจหัวมือดังหมู่เบิดนั่นแหละอิหยังก็ดี
โดย
อ๋อไอ้น้องแม่นนี่อ่ากินยาแซนโกนบ่เจ้าเว้าน่ะ
โดย ยาเปลือกมังคุดนะ
โดยที่กินไปน่ะมันมีอาการแนวใดอยู่บ่ดีขึ้นบ่หรือว่าจั่งใด
มัน แบบว่ามันสิดีขึ้นนะ มือกับพื้นได้นี่
โอ้แต่ว่าบ่ได้กินต่อ
คาน โดยกินเบิดซองมันสามร้อยห้าสิบบาทตะกี้นะ
มันแพงบ่ โอ้เดี๋ยวนี้เด้เท่าใด
บ่ฮู้
เกือบพัน
บ่ฮู้แล้วบ่ได้ถามจักเทื่อชุมขาน้อยก็ได้
โอ้บ่ได้กินแต่เฮิงแล้ว
โดยตั้งแต่เพิ่นเป็นทำอิฐพูน
อื
เพิ่นกินนั่นล่ะจังได้คานได้ค่ะ
ม คันเรากินต่อเนื่องมาจะว่าแบบมีอาการแบบอาจมีโอกาสกลับมาย่างได้บ่จักเนาะ
โดยอาจจะมีนะ
โดยแบบมันอาจจะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆบ่จัก
โดยโดย มันสิมีอยู่บ่ของมือนี่ยานะ
ยาอันนั้นใด
โดย
อ้าว
ยาเปลือกมังคุดยานะกวดบ่ได้ใหญ่
อื มเขาสิยาผลิตแล้วบ่เลิกผลิตแล้วบ่
สิแม่นบ่ได้ถามห้านขายยา
กินอยู่บ่ขนมนี่หำแม่น
กิน
เหลียวเบิ่งเพิ่นนี่กว่าลูกอื้อเบิ่งกล้องเพิ่นนี่กว่า
กิน
เว้าบ่เป็นคันเว้าน้ำหมู่น้ำอ้ายน้ำน้องน้ำพ่อแม่น่ะได้เว้าได้บัดเว้าน้ำแขกบ่อยากค่อยเว้าเว้าบ่เป็น
อ๋อ แม่นๆๆบ่ติแหละบางทีแบบ
คนใจน้อย
มันบ่กล้าเว้าหั้นนะเด็กน้อยบ่รู้บ่เคยแล้วบ่เว้าหั้นนะ
บ่เว้า ปกติเพิ่นสิดื้อดื้อผู้นี้นะ
โอ
คันเพิ่น้ไปได้แฮงสิบ่เว้าเพิ่นดื้อ
อ๋อคุมื้อนี้ก็ดื้อบ่
ดื้อ
คันว่าอยู่กับพ่อกับแม่กับเอื้อยกับน้องหั้นใด
โดย
โอ้
หาก่อหมู่เบิดหั้นโลด
อืม
เดี๋ยวก็มาตีเขาให้เดือก็คือ
<laughs>
ตีฮอดเอื้อยพู้
อืม
ตี
บ่
เดี๋ยวมันยังให้ก็ตี
อืม
มันอยู่คนละก่อกันละละมันก็ตีละแท้จริงก็บ่ก่อมันมันก็บ่ตีดอก
อ๋อนี่เป็นน้ำสร้างซุมเจ้าบ่
โดยน้ำสร้างยวก
เจาะมาแต่เฮิงแล้วบ่นี่
หากระเจาะนะ
หากะเจาะ
น้ำแห้งอยู่
แห้งอยู่
เออน้ำก็แห้งเนาะ
โดย
โอ้
หนังเป็นยัง
ทางใดนาซุมเจ้าน่ะ
จัก
ทั้งพูน
ไปไกลบ่
บ่ได้ไก่ ลงไปบ่ได้
อาหามขนม
นบเอานะแม่ลูก
ขอบใจเด้อมา
ใจเด้อบอกเพิ่นนะแม่ลูก
เด้อ
ขอม
ปันกันกินเด้อกับเอื้อยเด้อ
ขอมขอบใจเด้อ ลูกหมานร่ำรวย
โอ้แต่ว่ารถเข็นนี่ แบบเป็นรถเข็นพี่น้องให้มาบ่
โดย
ได้ใช้แต่เฮิงแล้วนี่
หาก็ได้ใช้ปีกาย
ปีกายนี่
อื
นี้
ม
แบบพี่น้องเพิ่นไปหาสัมภาษณ์แล้วนะเพิ่นมาสัมภาษณ์แล้วเพิ่นได้
โอ้
ได้เอามาให้
อ๋อๆๆเขาเลยมาให้ใช้ต่อ
โดยโดย
โดย
เข็นเองได้อยู่บ่นี่
บ่ได้
บ่ได้เข็นเอง มีแต่พ่อแม่เอื้อยเข็นไป
อืม ปกติรถแบบนี้มันเข็นเองได้บ่นี่
ได้ ลาวแต่ลาวมือลาวบ่ถึงนะ
โอ้ มีแต่พ่อแม่กับเอื้อยเข็นจั่งไปได้เนาะ
โดย
อ๋อๆๆๆๆโอเคเด้อพี่น้องเด้อเราก็สิได้ อ่า จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ว่าห้ามลองอัน ลูกเบิ่งดูหาลูกได้อยู่บ่
ลูก
ลองเบิ่งดู
ลูกเบิ่งดูลูก
ลูกได้บ่
ลุกได้บ่ถึก
บ่ได้
ลูกบ่ได้เพิ่นว่า
อ๋อลูกบ่ได้หากเวลาไปมีแต่คานอย่างเดียว
โดย
คาน
อืม
คานอย่างเดียว
เบิ่งดูถึกคานเบิ่งดูถึก
คานเบิ่งดูอะหำ
คานคานให้เพิ่นเบิ่งดูฮะ
เออ เข่าพู้นแหละเนาะ เข่า
ข้าวลูนข้าวเป็นตุ่ม
แม่นพู้นแหละเข่าพู้นแหละถูพี่น้องเอ้ย
คานถูไปสกปรกเนาะขี้ดินขี้ดอน
แม่นๆ อืม อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็สู้ๆบักหำเนาะเป็นกำลังใจให้นั่นแหละขอให้มีแบบ อ่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับน้องหั้นแหละเนาะ ขอให้มีแบบผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น เอ็นดูเมตตา อ่าสงสารแล้วก็ให้การช่วยเหลือให้คำคิดคำเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าผู้ใดมีหนทาง หรือว่ามีวิธี เอ่อรักษาหรือว่าแนะนำกันแนวใดก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อถ้าว่าอยากอ่าช่วยเหลือน้องเพิ่มเติมอิหยังก็ทักมาพี่น้องเอ้ยเราก็ยินดีที่จะเป็น เอ่อสะพานบุญให้เนาะ สุดท้ายก็บ่มีหยังเนาะให้ครอบครัวของ อ่าน้องแมนเนาะน้องแมนน้องโมหั้นแหละ เบิดสุขุสุคนนั่นแหละอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเนาะมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเอ็นุดูเมตตาฮักแพงแบ่งปัน
สาธ
เนาะ โอเคพี่น้องเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพู้นแหละเอาไปแล้วสำบายดีสำบายดี บักหำสำบายดีสำบายดี
สบายดี
โดยโดยโดย
สบายดี